อ่ากราบจุงกะสวัสดีเมียเอาบองโอนกลุ่มเนี้ยเจเราสนุกสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกคนเดี๋ยวสาวตาจะพาไปเก็บสาระแหน่มากินกับข้าวปุ้นเด้อจ้า เอ้ยมือบางโอนในสาระแหน่เนี่ย ลวจีรลวจีรเวสาระแหน่สวยงามมากโอ้ยงามคักจ้าเก็บไปโลดจ้าเก็บไปโลดไปกินกับข้าวปุ้นเลยจ้าเด้อ สุดยอดจริง ยอดอ่อนๆละหัวละหัวเอ้ยตรุยละหัวละหัวเลยบางโอนเอ้ยมือแน่ เก็บไปพอกินจ้า เก็บไปมันจะได้แตกใบใหม่ๆเนาะจ้า เดิมกระติมพองอยู่ตัวซีเนพองน้ำรุยต้นหอมด้วยจ้าถอนเอาไปกินกับข้าวปุ้นน้ำเอ้ยดู สุดยอดเลย ได้เลยจ้าไป นี่น้ำรุยโมเดอร์ฮอบาย เอ่อพักเที่ยงจ้ามาเด้อทุกคนทานข้าวกับสาวตาเด้อน้ำยาปลากระป๋องที่ทำเมื่อวานเด้อจ้า น้ำยาไตรกระป๋องเธอปินเซลนะอุ้ยจะไงนูบางโอนเอ้ยโมเด้อ อืมสาระแหน่ยอดอวบงามเลยจ้าทุกคนจ้าดู จัดไปจ้าไปจวด อือ